ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้นำทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องอาที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าของเรานะคะ ได้เดินทางสัญจรมาเปิดโอกาสนะคะ มอบโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ ในงาน SUPER V.I.P นะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูในวันนี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีอ่าผู้นำผู้บริหารเนี่ยที่เดินทางมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติเนี่ยเข้ามาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ เดี๋ยววันนี้อ่าเราจะมาพบปะอ่าพูดคุยกับผู้บริหารนะคะที่เป็นผู้นำที่อยู่ในโซนจังหวัดหนองบัวลำพูในโซนจังหวัดอุดรนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ ก็คือท่านผู้อำนวยการอาวุโส สาวินีคำจันทร์แล้วก็ผู้อำนวยการอ่าภาสินคงเจริญนะคะอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการ วันนี้พูดถึงงานบรรยากาศนิดนึงนะคะ ขยับมานิดนึงค่ะ
ค่ะ งานบรรยากาศวันนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้การเตรียมงาน
ก็เตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานค่ะ แล้วก็ทีมงาน
อืม เป็นไงบ้างคะ
สมาชิกใหม่เลยค่ะ แล้วก็สนใจธุรกิจแล้วก็สนใจสุขภาพ
อืม
แต่ส่วนมากแล้วจะสนใจสุขภาพมากกว่าค่ะท่านประธาน
อืม มีปัญหาสุขภาพกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีปัญหาสุขภาพเยอะมาก
อืม
ค่ะ แล้วก็
และและที่สำคัญวันนี้บริษัทของเราเนี่ย ได้มาจัดกิจกรรมที่เนี่ยบ่อยครั้ง กี่ครั้งแล้วคะ
อ่า ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่สามแล้วสำหรับโครงการเปิดโอกาสมอบโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้หนองบัวลำภูเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
อ่า ความรู้สึกเป็นไงบ้างท่านผู้อำนวยการอาวุโส
ก็ตื่นเต้นนะคะ ปลาบปลื้มยินดีนะคะ
อืม
ที่ท่านประธานใหญ่ท่านมาได้ให้
ค่ะ อืม
ได้มีโครงการดีๆ ให้แก่พี่น้องของเราได้สุขภาพที่ดีและยังมีรายได้ตามมา
ผู้อำนวยการเนี่ยมาอยู่ชีวิตใหม่นี่กี่ปีแล้ว
ค่ะ เข้าปีที่ห้าค่ะ
โอ้ห้าปีแล้วแสดงว่ารับรายได้ไปเยอะแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ก็เยอะหลักเจ็ดแล้วค่ะ
โอ้หลักเจ็ดนิดหนึ่งได้ไหมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ ให้พี่น้อง
อ่าแย้มๆใช่ไหมคะ
แย้มๆนิดหนึ่งก็ได้
ก็ก็เกือบจะสี่แล้วค่ะ
โอ้นะคะพี่น้องคิดเอาเองก็แล้วกันเนาะคำนวณนะคิดเอาเองเอาเป็นว่าเป็นปริศนากันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผู้อำนวยการอาวุโสเนี่ย กับท่านผู้อำนวยการภาษีเนี่ยเป็นอะไรกันคะ
เป็นสามีภรรยา
อย่าบอกนะว่าเป็นเพื่อน กันอ่ะ
สามีภรรยา
เป็นสามีภรรยาค่ะ
อ่าเป็นสามีภรรยาและร่วมทำธุรกิจกับบริษัทชีวิตใหม่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ร่วมจะเข้าห้าปีแล้ว ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และมีความประทับใจอะไรคะกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่าอ่าท่านผู้อำนวยการนิดนึงค่ะ
ความประทับใจนี้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสินค้าอาหารเสริม
อืม
อันนี้คือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีไหมคะเป็นไงอาหารเสริม
ทานแล้วสุขภาพดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
สุขภาพดี เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้น
ก็คือให้พี่น้องต้องทดลองเองใช่ไหม
ใช่ครับพี่น้องต้องทดลองเอง
อ่าพี่น้องทางบ้านต้องทดลองเอง
ถึงจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน
อื
และในเรื่องของแผนการตลาดของเราก็สุดยอดมากครับ
ม ไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลยรายได้เนี่ย
มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
คือวันเนี้ย อยากจะ
อย่างชัดเจน
ให้ท่านผู้บริการทั้งสองคนเนี่ย ฝากอะไรให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศด้วย
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่มาอยู่หนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ที่อุดรก็ถือว่าได้รับความ
อืม
คนใหม่เลย
สนับสนุนแล้วก็พี่น้องของเราเยอะแยะ วันนี้มาที่หนองบัวก็อยากฝากพี่น้องของหนองบัวลำพูของเรา
ค่ะ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่
ทั่วโลกเลยไหมทั่วประเทศเลยไหม
จากทั่วโลกเลยทั่วโลกเลย
ทั่วประเทศเนาะเพราะว่าประเทศไทยมีหลายจังหวัดนะคะ
ใช่ที่เดินมา ใช่ครับ
อ่าเจ็ดสิบเกือบแปดสิบจังหวัด
ใช่ครับ ได้ลองเข้ามาทดลองแล้วก็มาสัมผัสกับบริษัทชีวิตใหม่ของเราดูครับว่า มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็
คนเก่าจำได้ไหม
ลงตัวแค่ไหนในเรื่องของอาหารเสริม
คือ อย่าเพิ่งเชื่อที่ฉันพูด
ใช่ครับ
มาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า
สัมผัสด้วยตัวเอง แล้วท่านจะรู้ว่ามันดีแค่ไหนนะครับสำหรับสินค้าเรา
ค่ะ
ต้องลองด้วยตัวเองค่ะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ
คือทุกวันนี้บอกได้เลยว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นชาวไร่ชาวสวนก็ทำ
ไปในทางที่ดีขึ้น อืม
สวนยางกรีดยาง
เอ้าชาวสวนมาทำธุรกิจได้ด้วยเหรอ
ได้ครับเพราะว่าสุขภาพดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากสวนยางมา
ไม่จำกัด อ๋อ
ทำธุรกิจเลยครับ
คือเป็นเถ้าแก่
เป็นเถ้าแก่
สวนยาง
สวนยางเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันนี้ก็คือสามสิบกว่าไร่
อืม เป็นนักธุรกิจเต็มตัวแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะคะพี่น้อง
เต็มตัวแล้วไม่ไม่มาทำตรงนี้ครับ
วันนี้ก็อยากจะให้ฝากอะไรกับพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผมก็อยากจะให้
กับชีวิตใหม่ของเรา
พวกเรานี้ได้ดูแลสุขภาพนะครับ ในด้านของสุขภาพเราเนี่ยถ้าอาหารเสริมของบริษัทชีวิตใหม่ที่ดีกว่าของเราเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะตอบโจทย์ของเราในทุกด้านนะครับ
ค่ะ
เรื่องของต่างๆในร่างกาย
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
ต้องต้องมาทดลองด้วยตัวเองโอเค
ต้องทดลองเองในเรื่องของสินค้านะครับ วันนี้คือรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทานมาห้าปีแล้วเนี่ยเห็นผลทุกอย่าง
อ่า โอเคเรามีความมั่นใจละ
ไม่ว่าสุขภาพ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บอกได้เลยว่าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ที่เข้ามาบริษัทชีวิตใหม่ที่ดีกว่านะคะ
พันเปอร์เซ็นต์ ใช่สุขภาพดีมาตลอด
เอาละค่ะพี่น้องวันนี้สิบปากว่าไม่เท่ามือคำ
สุขภาพไม่พูดเยอะ ต้อง ใช่ค่ะ
สิบมือคำไม่เท่าทำดูและ
ต้องลอง
ครับ
ที่สำคัญต้องทานเองต้นทดลองเอง
เองค่ะ ค่ะ
ต้อง
นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมท่านประธานครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการ
ค่ะ
ครับ
อาวุโสทั้งสองท่านด้วยขอบคุณ
ค่
ก็ขอน้อม
ค่ะ
ะ
กราบขอบคุณท่านประธานบีของเราเป็นอย่างสูงเลยครับที่ท่านให้โอกาสแล้วก็เดินทางมาร่วมงาน
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
SUPER V.I.P ที่หนองบัวลำภูวันนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ ขอน้อมกราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พี่น้องของเราเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะอ่าท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านนี้ เพียงเท่านั้น เรายังมีคณะผู้บริหารเนี่ยที่เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ ผู้อำนวยการ
มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะผู้อำนวยการน้ำค้างสาลิขาค่ะ
ผู้อำนวยการ อ่าผู้อำนวยการนำค้างสาริขาจากจังหวัด
ค่ะ เพชรบูรณ์ค่ะ
อ่า และท่านนี้นะคะ
ค่ะ ดิฉันเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้อำนวยการคำหวานเป่าสนวนค่ะ
อืมพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้เราก็มีผู้บริหารมาหลากหลายเลยนะคะ วันนี้สำหรับโครงการนะคะเปิดโลกธุรกิจเครือข่ายขายตรงอ่าซึ่งของเราเนี่ยนะคะ พี่น้องบอกได้เลยนะคะว่า เป็นธุรกิจที่สามารถสัมผัสจับต้องได้ วันนี้เราสามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยกับผู้บริหารของเราได้นะคะอ่าตาม
ตามช่องทางติดตามของเราก็จะมี
ตามไหนคะ ช่องทางอะไรบ้างของเรา
อ่าเพจ CEO Channel Fan Page
อ่าเรามีเพจ CEO Channel Fan Page
ก็มีอ่าชีวิตใหม่ที่ดีกว่าก็คือ Better New Life ชีวิตใหม่ที่ไลฟ์ค่ะ
เพจของบริษัทอ่า Better New Life นะคะ และที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยสามารถติดตามกิจกรรมทางช่อง
ใช่
YouTube ของเราได้นะคะ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าในเพจของเราด้วยนะคะ ซึ่งดูความเคลื่อนไหวของบริษัทของเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ และที่สำคัญปีนี้นะคะ สิ้นปี 66 เนี่ย ต้นปี 67 เราจะขยายตลาด ธุรกิจเครือข่ายขายตรงของเราเนี่ยไปทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งขณะนี้ของเราเนี่ยเข้าปีที่ 5 แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะว่า สินค้าของเราตอบโจทย์แค่ไหนและใช้แล้วเห็นผลแค่ไหน ดูหน้าตาของพี่น้องของเรานะคะ มีแต่สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นคุณหมอนะคะ ท่านก็อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ
ใช่
มีแต่บอกได้เลยว่า คืออยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามีสิ่งดีๆมามอบให้กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศสำหรับ Better New Life ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าอาขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนไทยทั้งประเทศและพี่น้องของเราด้วยนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามหรือไปเยี่ยมชมสำนักงานสำนักงานเราอยู่ที่ไหนคะท่านผู้บริหาร
ที่ห้วยยายจิ๋วเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ
อ่า อยู่จังหวัดชัยภูมิอยู่ที่อยู่ที่ไหนเอ่ยแลนด์มาร์ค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 
ใช่แล้วค่ะ
แลนด์มาร์คคือ
ทุ่งดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียวอ่าป่าหินงามและทุ่ง
ดอกกระเจียว
กังหันลม <laughs> นะคะ และที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อที่สุดเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้เรามาอ่ากราบลาพี่น้องที่ชมคลิปของเราอยู่ทั่วประเทศไปพร้อมกัน และขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Better New Life ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า และช่อง YouTube CEO Channel แฟนเพจ และมาเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าธุรกิจ มหาชน คนลากยาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาไทยโยไทยโยไทยโยชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน.